สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 467 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็จะนำพระร่วงนะครับเป็นพระกรุนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับเอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชม เอามาแบ่งปันราคากันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาถ้าชื่นชอบไม่ต้องไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะพี่ๆนะ แอดไลน์หรือโทรมาเลยนะครับ แอดไลน์หรือโทรมาเลยนะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องไปถามราคาใต้คลิปนะพี่นะ ราคาผมบอกไว้อยู่แล้วนะครับ องค์นี้นะบอกไว้ก่อนเลยพี่องค์นี้นะครับ เอาไป 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ องค์นี้เป็นพระกรุนะครับ เป็นพระร่วงนะครับ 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 กรุหนองแจงนะครับ เป็นพระร่วงกรุหนองแจงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ซุ้มรัศมีนะพี่นะ เป็นพิมพ์รัศมีนะครับ พระร่วงยืนพิมพ์รัศมีนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมด้านข้างนะครับ ที่เป็น ลายลายลายแบบนี้พี่เป็นขั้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 นหยักๆแบบนี้นะพี่นะเขาเรียกว่าพิมพ์รัศมีนะครับ พิมพ์ซุ้มรัศมีนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วเป็นชิ้นตะกั่วนะครับเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นตะกั่วสนิมแดงนะครับ ชิ้นตะกั่วสนิมแดงนะครับ นี่องค์นี้เป็นพระกรุนะพี่นะ8,500 บาทครับองค์นี้นะพี่ 8,500 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะเดี๋ยวเอาไปไวๆนะครับ คลิปนี้ไปไวๆนะพี่ๆนะ แป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูนะพี่ๆนะดูใบหน้าก่อนเลยครับพี่ๆเห็นไหม เห็นไหมครับ หน้าตาติดชัดเจนนะพี่นะ หน้าตาติดชัดเจนจมูกปากเห็นไหมครับ นิ้วมือนะครับนี่เห็นไหม เส้นลายกระหนกต่างๆนะครับ เส้น ลาย เห็นไหมครับนี่ เส้นสายนะครับ คมชัดลึกนะพี่นะ เส้นสายคมชัดลึกนี่ดูสนิมนะครับ พี่ดูคราบสนิมดูคราบไขนะองค์นี้นะ องค์นี้มีสนิมมีคราบไขด้วยนะพี่นะเห็นไหม ตะกั่วสนิมแดงนะครับนี่เห็นไหม องค์นี้เป็นพระกรุครับพี่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ ดูแล้วชื่นชอบ ดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่คราบกรุคราบ ไขนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมสนิมเห็นไหม เห็นคราบสนิมไหมครับนี่คราบไขต่างๆเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหม เต็มหมดเลยนะครับเนี่ยคราบไขนะครับขาวๆนะครับ ค่อยๆไล่ดูเนื้อนะพี่นะ ค่อยๆไล่ดูเนื้อนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่สนิมแดงชัดเจนเลยพี่นะเห็นไหมแตกๆนะครับนี่เห็นไหม นะครับ องค์นี้นะครับเป็นตะกั่วสนิมแดงนะครับเป็นพระกรุนะพระร่วงเขาจะเป็นเนื้อนี้นะครับพี่อันนี้พระร่วงนะครับพระร่วงกุหนองแจงนะครับพี่กรุหนองแจงนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่ๆนะถ้าหาก เอ่ยชื่อผิดก็อย่าว่ากันนะพี่ๆนะผมเท่าที่ผมจำได้นะครับน่าจะเป็นกรุ เขาเรียกอะไรกรุหนองแจงนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่ๆดูค่อยๆดูเนื้อกันพี่จ๋าเห็นไหม โอ้โหพี่ดูดิ เนื้อองค์นี้ถือว่าสุดยอดเลยนะพี่นะ แบบเนื้อแบบ จี๊ดจ๊าดมากครับพี่สนิมจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับพี่นะ ครับเห็นไหม เหลียวตาปากจมูกเห็นไหมติดชัดเจนเลยพี่องค์นี้ ถ้าให้ผมมองนะผมมองว่าไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเห็นไหม พระนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่เห็นไหม องค์นี้ 8,500 บาทครับผมเอา 8,500 บาทนะครับเป็นพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงยืนนะพี่นะเป็นพระร่วงยืนนะครับ ดูด้านหลังนะครับพี่ๆดูด้านหลังนะเห็นไหมด้านหลังดูเนื้อนะครับนี่ เห็นไหมครับดูเนื้อด้านหลังเห็นไหม โอ้โหราคานี้พี่ คุ้มเกินคุ้มอ่ะเนี่ยดูไขข้ามมีคราบไขด้วยนะองค์นี้นะครับพี่ เห็นไหมมีคราบไขด้วยนะครับไขขาวๆเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับพี่ๆ 8,500 บาทครับองค์นี้นะพี่นะผมเอา 8,500 บาท พี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับกำลังมองหาอยากได้ พระร่วงนะครับนี่ พระร่วงไม่ว่าจะเป็นกลุ่ไหนก็ดีหมดพี่กลุ่ไหนก็ดีหมดนะครับพี่นะล้วนแล้วแต่เป็นพระที่หายากนะครับ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมดูสนิม นี่ดูไขนะครับมีคราบไขด้วยเห็นไหม เนี่ยครับองค์นี้นะพี่ผมเอา 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทเห็นไหมครับ เอาให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่นะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับพี่ๆไม่มีใครหรอกครับนะผมจะ เอาพระมาแบบ ค่อยๆซูมให้พี่ดูเนื้อขนาดนี้พี่นะ ผมบอกเลยนะครับ มีแต่เขาให้พี่ดูแวบๆแล้วเขาก็ผ่านไปนะพี่นะ เห็นไหมครับมีผมนี่แหละครับช่องถอนพระเครื่องนะครับ ค่อยๆให้พี่ๆได้ดูนะได้พิจารณานะครับ ค่อยๆดูแบบนี้นะพี่นะมันถึงจะง่ายต่อการตัดสินใจนะพี่นะพี่ๆจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม ดูความเก่าความเดิมเขานะครับพี่นะเห็นไหม ผมเอา 8,500 บาทนะองค์นี้นะพี่นะ 8,500 บาทนะครับเป็นพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงยืนนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกรุหนองแจงนะครับเห็นไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่นะ เห็นไหมครับเป็นพิมพ์ซุ้มเป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์ซุ้มรัศมีหรือพิมพ์รัศมีนะพี่นะเนี่ยด้านข้างเนี่ยเขาเรียกรัศมีนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ดูเลยครับให้พี่ๆพิมพ์พิจารณาพิมพ์ทรงก่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้ออีกรอบนึงเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูพิมพ์ทรงครับเห็นไหม ดูพิมพ์ทรงดูความโอ้โห พระโบราณนะพี่นะผมบอกเลยว่าพระโบราณนะศิลปะเขาเนี่ย ศิลปะเชิงช่างแบบโบราณนะเขาแบบ อ่อนช้อยแบบมีชีวิตชีวาจริงๆนะพี่นะอ่อนช้อยแบบมีชีวิตชีวาจริงๆนะครับนี่เห็นไหมด้านหลังเห็นไหม อันนี้เป็นแบบหลังเรียบนะพี่นะเป็นหลังรางปืนก็มีเป็นหลังลายผ้าก็มีนะครับ หลังเรียบแบบเนี้ยพี่ ผมว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกนะ ถ้าหลังเรียบแบบเนี้ยผมว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหม จะหลังไหนก็ดีพี่จะด้านหลังจะเป็นรางปืนก็ดีจะเป็นลายผ้าก็ดีจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยก็ดีนะครับล้วนแล้วแต่หายากพี่ล้วนแล้วแต่หายากนะล้วนแล้วแต่หายากนะครับผมเอา 8,500 บาทนะองค์นี้นะพี่นะ เห็นไหมครับดูนะครับดูความเก่าดูคราบไขพี่ๆจ๋า โอ้โหพี่เห็นไหม เนี่ยดูนะครับพี่นะดูนะเห็นไหมโอ้โห 8,500 บาทองค์นี้ใครไวใครได้นะผมบอกเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหาพระร่วงอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับดูสนิมนะครับ ดูนะครับพี่ๆนะองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับ 8,500 บาทเท่านั้นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ